Morning ตอนนี้เวลาตีห้ายี่สิบนาที อันนี้คือวิวจากห้องพักของเรา เรากำลังเตรียมตัวที่จะออกไปที่สะพานมือ ขึ้นกระเช้าเที่ยวแรกตอนหก หกนาฬิกา ดู ทั้งลมทั้งเย็น เหมือนอยู่ในยุโรปเลยอ่ะ ยายบอกเอาเสื้อกันหนาวมาได้ใช้
กันหนาวมาไม่ ไม่เสียเปล่า
ไปเลยค่ะ
อื ม
อากาศสดชื่นมากๆ วันนี้ยายเป็นสาวน้อยกระโปรงแดง <laughs> ทริปนี้ Jeen-Jeen พายายมาเที่ยวนะ ดานัง
ดานั่ง
บานาฮิล แล้วก็
โอ้ย
ฮอยอัน กี่ กี่วันกี่คืนคะ
สองวัน
เฮ้ย
สี่วันห้าคืน
เฮ้ย
สามวัน
เฮ้ย
สี่คืน
<laughs>
อะไร
ห้าวันสี่คืนค่ะ
ก็ถูกแล้วไงที่หนูพูดเมื่อกี้สี่วันห้าคืน
สี่คืนห้าวัน
โอ้
<laughs> พริ้วพริ้ว น่ารักเป็นวิว
ไปสิ
ว่าจริงเข้าไปถ่ายกับยายค่ะ พีเตอร์โป้งโป้งเป็นไงอากาศ
กุญแจละเอานะให้ยัง
ไม่มีอะไรเลยรู้หมดแล้วมาทางไหน
อะ อากาศเป็นไง
หลับตาเหงื่อออกเนี่ย
เอานะให้
โหยเย็นจะตาย
เย็นนะ
เดี๋ยวคีย์การ์ด
มันไม่ได้
พ่อ
ให้ก่อน
เย็นแบบ
แมลงติดเสื้อ
เออฮู้
ตามไปอยากไปอยากไปด้วย
รู้หมดแล้วเดินทางไหน ไม่มีอะไรเลย
เวอร์เวอร์เวอร์เมื่อวานยังหลงอยู่เลย
ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ไปทางนี้โอ้โห
อ่ะ ถือก่อนเดี๋ยวเอาคีย์การ์ดให้พ่อ
นี่ก็หกโลเนี่ย
ตอนนี้เวลาตีห้าสี่สิบเรากำลังรอขึ้นกระเช้าตอนหกโมงค่ะ
แล้วดู คือแบบสว่างจ้ามากเลยนะคะ ตีห้ายังไงก่อนดู สว่างมาก
อ๋อ
ไม่ รอบแรกอะหกโมง แต่เขาจะเปิดถึงแค่หกโมงห้านาที แล้วก็ปิด
ปิดยาวไป
ใช่ใช่ ก็คือยังไม่ให้ใครไปแล้ว ก็เปิดอีกทีตอนหกโมงครึ่ง
แล้ว แล้วถ้าเรากลับอะ
ฮะ
ถ้าเราจะกลับ
กลับได้ กลับไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคือส่วนใหญ่พอคนลงไปถ่าย ก็คือจะไม่กลับเร็วไง
อืมยาว
ก็คือหกโมง
ไปเที่ยวแรกสมมติร้อยคนก็ร้อยคน
ก็อาจจะกลับหกโมงครึ่งเร็วสุด คืออีกรอบหนึ่งคือเปิดหกโมงครึ่งบรรยากา
แต่เมื่อวานไม่ไหว ร้อนก็ร้อน คนก็เยอะ
Let's go. แล้ว ว้าว แสงสวยมาก
นี่ไงข้างล่างนี่ก็สงสัยไม่ได้ลงมา
อันนี้พอออกจากเออกระเช้าเราก็ เดินลง นี่สะพานมือจะอยู่ด้านซ้าย ว้าว
แล้วทำไมทุกคนถอยหนี
เดี๋ยวดิ
อาแม่หันมา ว้า
ลม
ว
ลมจะกินแล้ว
อ่ะเดินไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปเดินถ่ายข้างหน้าให้
นี่นะ
ตากล้องลงทุนเดินถอยหลังเลยเนี่ย ชนชน โอ้ลมลม
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ มีแต่ลมกับแสงแดดแล้วก็ โล่งสบายมาก
ไม่มีคนอะไรล่ะ <laughs> คนน้อยกว่าคนน้อยกว่า
คนไม่เยอะคนน้อยคนน้อยกว่าเมื่อวาน
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเพิ่งรีบเดินเร็วจะได้เห็นความกระโปรงพลิ้ว บันทึกเก็บไว้ดู แม่คือมีความสุขมาก แม่อยากมาตรงนี้มาก สวยจริงๆนะ อากาศรอบๆอ่ะ Jeen-Jeen พูดบ้างไหม
ไอ้พูดหนูหนาว
<laughs>
ไปตรงนั้นต่อ ตรงนี้
เอายืนเลยค่ะ โพสเลย
ถ่ายรูปหรือว่า
อ่ะ หนึ่งสอง
วันนี้นะคะเรามาคนเดียวกับคนมือกล้องค่ะไม่มีคนติดตามค่ะ
แม่กระเถิบเข้ามาหน่อย เออหนึ่งสอง สาม เดี๋ยว ความลม
เราแว่นมาเรา
ความลมแบบว่า เหมือนผู้ประสบภัย
จะใส่แว่น
ระวังหมวกปลิวนะ โอ้ย
ไปแล้วอ่ะ
มาดูสภาพตากล้อง สภาพตากล้องก่อน อืม
ค่าอะไรได้ถ่ายไป เออนี่ นี่ นี่กับ
หิวมาก ผีเสื้อใหญ่มาก
ผีเสื้อกลายเป็นผู้ประสบภัยด้วย
<laughs> ผู้ประสบภัยบินไม่ไหวแล้ว
เออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้านลมไม่ไหว
โอ้ยต้านลมไม่ไหว
ต้านลมไม่ขอพักก่อน
ช่วยน้องด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอให้โชคดีนะขอให้โชคดี ไปแล้วไปแล้ว
เด็กผู้ประสบภัย โอ้ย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 หมดแล้ว ยายต้องสละเสื้อหนาวให้ไม่ไหวแล้ว สภาพ หนึ่งสองสาม นี้เป็นสวนเลอจาดิน น่าจะ เสียงจักจั่นใช่ไหมอ่ะ
ดูน้องเขาตัวเล็กนิดเดียวก็ยัง
ไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยียอันนี้
จอใหญ่มาก
อันนี้สีม่วง สีชมพู อันนี้กำลังจะออก สวยแล้วก็มีสีน้ำเงินตรงด้านนู้น ข้างบนจะเป็นแบบ ฟ้าคำคาม สวยนะ เงามันทอด
ใช่ใช่
ทอดลงมาที่ เสาอ่ะ
น้องมันดี
ดู จริงๆดู ตรงนี้เมื่อวาน ตอนที่เราลงมาประมาณสี่โมง สี่โมงกว่าๆ คือสภาพเนี่ย เต็มไปด้วยผู้คน <laughs> ไม่ใช่แบบนี้นะ
ตอนนี้คือ ว่างเปล่า
เพราะเขาน่าจะขึ้นไปกินข้าวกันแล้ว วันนี้เราเข้ามาที่ห้องอาหาร เป็นบุฟเฟ่ต์ตอนเช้า ให้พ่อมาจอง ไม่มารอ ไว้ให้ก่อน
ห้ามของใคร อันนี้มึง เอามาจองให้เถอะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นลายสลัด ฮัลโหล อะไรคะ อ๋อ โอเค อันนี้จินตักตรงนี้นะ
เดี๋ยวรอคนน้อยก่อนเอาอะไร
เดินดูรอบๆว่ามีอะไรบ้าง
Đúng rồi, đi sai.
<laughs> วนเลย โอเค เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันก่อน
ให้หยิบสีแยกกับหนูหน่อย
ฮะ ก็เอ๋ อะไรคะ
กินอะ
จริงๆไปตักโยเกิร์ต ตักยังลูก
People not eat โกโก้ครั้น
เหรอ
ไม่มี
ถ้วยไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวไปหากันปะ